PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาแชร์เช่นเคยครับ วันนี้ได้เครื่องตัดหญ้ามาอีกตัวหนึ่งครับ เป็นของคุณยายข้างบ้านครับ แล้วก็แก ว่าตัดไปแล้วเสียงมันดังมากครับ ตัวนี้อายุการใช้งานน่าจะนานแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าตัวพลาสติกเองอะไรเองเนี่ยก็ เริ่มกรอบแล้ว แล้วก็ด้วยสถานการณ์ อย่างนี้เนาะอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัด คราวนี้เรามาแกะดูด้านในนะครับ ผมก็แกะออกมาละฝาครอบเพื่อประหยัด เวลาเนาะ นะครับในส่วนของมอเตอร์ก็ ยังปกติเนาะ แปรงถ่านก็ไม่หมด แล้วก็ขดลวดไม่ไหม้นะฮะ ตามหัวคลิปนะครับ แกตัดแล้ว ตามหัวคลิปนะครับ เพราะว่าแกตัดแล้วเสียงมันดังวิดวิดเสียงหอนมันดังตลอดนะฮะ ทีนี้ผมมาไล่แกะดูแล้ว แล้วก็เครื่องตัวนี้มันไม่ได้ใช้สายพานฮะ มันเป็นเฟือง หัวเฟืองตัวนี้นะฮะ ก็จะต่อ มีเฟืองท้ายมาประกบ อันนี้เป็นตัวท้ายมอเตอร์เนาะ มันต่อแบบนี้ ประกบเข้าไป เนี่ยฮะ มันล็อกกันอยู่อย่างนี้ แล้วก็มีตัวหัวเฟืองเนี่ยประกบเข้า มันใช้เฟืองขับครับ นะตัวทุ่นโรเตอร์ ตัวนี้ ตัวทุ่นก็ยังดีนะ ไม่มีอาการไหม้แต่อย่างใด แล้วก็ไม่มีการเบียดข้าง นะฮะ ก็จะติดตั้งเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ไปขับที่เฟือง แต่ว่าเสียงเนี่ยผมได้ดูแล้วก็ ในส่วนของลูกปืนก็ยังดีนะเนี่ยฮะ ยังหมุนดีไม่คลอน ก็ยังใช้ได้ฮะในส่วนของลูกปืนก็ปกติ แต่ว่าเสียงมาจากไหน เสียงดังเนี่ยมาจากชุดของเฟืองตัวนี้ฮะ เนี่ยฮะลูกปืนก็ยังดี การหมุนชุดนี้ก็ยังใช้ได้ฮะเนี่ย แต่ว่า เฟืองตัวเนี้ย เฟืองรับเบ้าลูกปืนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นพลาสติกเบ้าลูกปืนที่ตัวฝาครอบเนี่ยมันแตก หลุดออกฮะ ทีนี้จะหาตัวแผ่นเนี้ยใหม่นะผมหาอะไรไม่ได้ฮะแล้วก็เครื่องมันก็เก่ามากละ เพราะว่า ถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อมอเตอร์ยกชุดมาอย่างเงี้ย การที่จะซื้อมอเตอร์ยกชุดก็เท่ากับว่าเราก็ซื้อเครื่องใหม่ฮะก็เลยลองใช้ตัว อีพ็อกซี่นะฮะ ผมก็วางในส่วนของ ชิ้นที่มันแตกเนี่ยลงไปก่อน เนาะแล้วก็ใช้เชือกเนี่ยพันรอบตัวมัน แล้วก็ใช้กาวร้อนหยอด ในเบื้องต้นแล้วก็ใช้อีพ็อกซี่เนี่ย มาผสมแล้วก็ แปะทับลงไปนะฮะเป็นกาวอีพ็อกซี่นะฮะ ก็เบื้องต้นก็ดูแล้วก็มีความแข็งแรงดีนะกาวใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวจะลองประกอบ แล้วก็ ลองดูว่าจะสามารถใช้งานได้ไหม ติดตามชมครับ นะฮะเบื้องต้นผมเอาจาระบีออกเนาะนี่ฮะจาระบีเก่าเขา แล้วก็เดี๋ยวใส่จาระบีใหม่เข้าไปฮะ แล้วก็ประกบชุดเฟืองนี้เข้าไป ที่เดิมเขา ตอนนี้นะเบ้าลูกปืนเนี่ย ขั้นตอนนี้ขอโทษด้วยผมไม่ได้ทำให้ดูเพราะทีแรกก็คิดว่าจะ ถ่ายคลิปลงไหม เพราะว่ามันเป็นการซ่อมเพื่อใช้งานเนาะ ก็เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะหาอะไรไม่ได้และมีปัญหาลักษณะอาการคล้ายๆกันนะฮะ ก็จะได้ พอเป็นแนวทางในการ แก้ไขปัญหา เดี๋ยวผมจะลองประกอบแล้วก็ให้คุณยายเนี่ยลองใช้งานดูว่าจะสามารถใช้งานได้ไหม ถ้ายังไงใช้งานได้แล้วผ่าน เดี๋ยวผมถึงจะนำคลิปมาลง นะฮะ ถ้ามันใช้งานไม่ได้ไม่ผ่านเดี๋ยวจะลองให้ คุณยายเนี่ยไปใช้งานดูก่อนถ้าไม่ผ่านผมก็ไม่ลงนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการ แนะนำที่ไม่ถูกวิธี ว่าผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าความแข็งแรงของมันเนี่ยมันจะ ใช้ได้ไหม แต่ดูในเบื้องต้นมันก็แข็งแรงดีนะ โอเคครับ เดี๋ยวลองประกอบและใช้งานดูดีกว่า เบื้องต้นจะประกอบชุดมอเตอร์เนี่ยเข้าไปก่อนนะ เข้าที่เดิมเขาฮะ ใส่ทุ่นโรเตอร์เข้าไป ตำแหน่งเดิมเขาฮะ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นก็ ประกบชุดเฟืองท้ายเข้าฮะ นะฮะตัว เฟืองตัวนี้หัวขับตัวนี้ก็จะมาขับ ตัวนี้ นะฮะเป็นเฟือง ตัวขับใบพัด นะตัวนี้ก็จะใส่เข้าไปในเบ้าอย่างเงี้ยฮะ โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยว อาจจะระบีเนาะ นะฮะแล้วเฟืองตัวนี้จะเข้าไปในนี้ คงจะ กรอบไปตามอายุการใช้งานนะฮะ ก็ดูฮะเผื่อยืดอายุการใช้งานได้อีกระยะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปประกอบดู แล้วก็ฟังเสียงดู น็อต4ตัวฮะ ใส่ใบพัดเข้าที่ โอเคครับ PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงจะลองให้คุณยายลองใช้ดู ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน ได้ลองนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับ ปัญหาที่ ตัวเบ้าลูกปืนแตกนะครับลองทำดูครับ อาจจะเป็นประโยชน์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ